มาชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กับหน้างานหนึ่งโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านโชกาตำบลบ้านตะโกอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สองคันครับวิ่งลงไปเสียโก้คันแรกฮิโนเมก้าคันที่สองเสียนุ อิซูซุเดก้า คันที่สามเสียตอง ล็อกกี้ สีขาว สามคันมันๆครับ เหมือนเดิมเหมือนเคย ความมันในช่วงนี้ จะมาดู กันอีกรอบนะครับว่าใครจะรอดใครจะล่วงทางขึ้นบ่อโหดๆ รถขุดซานี่ SY 2154 ปล่อยตัว รอดไม่รอดเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ไม่รอดครับ ถอยยาวลงมา เสียโก้ ถอยไปตั้งหลัก ป๋าพดเคลียร์ทางให้หน่อย ป๋าพดจัดให้ครับ บอกเคลียร์ทางก็เคลียร์ทางครับ คันหนึ่งขุดคันหนึ่งเคลียร์ทางกับดันตูด โอ้มันสิครับงานนี้ เสียนุขึ้นมาก่อนครับ อ้าวอ้าวอ้าวเสียตอง โอ้โหเกือบไป เสียตองครับขึ้นมาก่อนอีกแล้วครับ โอ้โห ควันดำต่อหน้าต่อตาเลยครับ มา เกียโก้ โอ้เรียบร้อย ป๋าดันตูดป๋า ดันตูดดันตูด โอ้โห สุดยอดจริงๆ คันหนึ่งขุดคันหนึ่ง standby ไว้ดัน อ้าวอ้าวเสียหนูอ้าวอ้าวอ้าว อย่านะอย่านะอย่าติดนะอย่าติดนะ เรียบร้อยเรียบร้อยเอา ดีบแล้วครับดีบแล้วครับ ดีบแล้วครับดีบแล้ว เอา เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ทำอะไรลูกพี่ วิทำอะไรครับ ฮะ เดี๋ยวเครื่องบ่อพุง
ว่าทาง
<laughs> พี่นาง พี่นางพี่นาง เอินไปจอดเด้อเอินไปจอดเด้อโอ้ บ่ไหวบ่ไหว เจ๊เปียว่างไหนล่ะสั่งรถไปจอดบ่ <laughs> งานนี้ก็น่าจะรอรถไถนะครับ รถไถติดอยู่ฝั่งนู้น ไม่ไปเลย ไปเสียตองไปเลย เสียตองเข้าไปได้ไหม โอ้ไปไม่ได้ รอรถไถครับ จะเบี่ยงออกไปนี่ก็เบี่ยงไปไม่ได้ครับ เรียบร้อยเลย หัวทิ่ม อยู่ในท่าหัวทิ่มนะครับ
มันต้องตักออกห้องใหม่เลยนี่ ก็ได้หรอก
<laughs> เห็นแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะยังไงนี่จะสงสารหรือว่าจะ สนุกสนานดีนี่ฮะเสียนุ ฮะเสียโก้แต่ว่าจังไหน
มันขนาดที่สงสารหลายกว่าสนุกสนาน
โอ้น่าสิสงสารหลายกว่า <laughs> เกาหัวแล้วครับ เอายังไงดีวะ
มาตักเอาดินน้ำมูนี่ใส่บ่ได้ดอก
เมื่อกี้เสียนุเมื่อกี้เสียตองเกือบอยู่แล้วแต่ว่ารถแรงก็เลยขึ้นได้
มาตักเอาดินน้ำมูนี่ใส่กับฟรีมันเป็นตม คุณดินนั่นที่เท่าอันมาล้ำมันตักใหม่ๆทางล่างแกนย่าง เอามาห้องใหม่หมด
ความละเกียดกูก็มันเลยบอกให้มาดันด่าด้วยเนี่ย
<laughs> รถไถยังไม่มานะครับรอรถไถอยู่
เนี่ยได้ดินตั้งกินมาใหม่เนี่ย ดำเนี่ย ไปแจ้ง
ป๋า มาดันดากแน่มันติด ครับนี่เนี่ย ยังล่ะ อ้าวทั้งรถไถทั้งแมคโครไม่มีใครอยากจะมาดันแล้วทีนี้ ก็จอดมันอยู่ตรงนี้แหละเสียนุ
อย่างน้อยกูก็ หนีกลับบ้านเนี่ย
<laughs> ว่าใจเย็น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 
แล้วก็ให้กูเลี้ยงไปเนี่ย
<laughs>
คือระดับเลย
รอครับรอ ยกดำขึ้นรอแล้ว รถไถมาแล้ว รถไถทำทางเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมขึ้นไปดันตูดครับ มาแล้วไปแล้ว เสียนะบอกรูปทางก่อนแป๊บนึง เข้าไปครับเสียตอง ปล่อยตัวออกมาครับเสียนุครับผม มาแล้ว สบายสบายครับ มาแล้วเสียตอง สบาย เสียโก้นี่ น่าจะเติมน้ำมันอยู่โอ้เรียบร้อยแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่เสียโก้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ปล่อยตัวมาครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เอา เรียบร้อย ว่าแต่ว่ารถแมคโครคันนี้กุญแจอยู่หรือเปล่า ลองดูก่อน อ้าวติดแล้ว เดี๋ยวเอาแมคโครไปดันตูดให้เขาก่อน อยู่ตรงนี้ เราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ เทเลยครับ โอ้โห นี่ สุดยอดเลย รถไถ เคลียร์พื้นที่ครับ โอเค ปิดท้ายเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขับแมคโครเล่นก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ